สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B Try Berry นะคะ วันนี้นะคะรี่นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาผมหลังทำสีนะคะ เป็นวิธีการดูแลรักษาผมที่รี่ใช้เองจริงๆ เพราะว่าเนี่ยรี่ไปทำสีผมมา ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ติดตาม vlog รี่รี่ก็จะเห็นว่ารี่ทำสีผมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ประมาณแบบว่า 5-6 เดือนแล้วนะคะ แล้วสีผมค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ยังเป็นสีบลอนด์ใช้ได้อยู่เลยนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลรักษาผมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาผมที่ช่วยให้ผมเราเนี่ยยังคงสุขภาพที่ดีไว้ หรือว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรลดอาการเฟดของสีผมนะคะทำยังไงเนี่ยเราจะบำรุงผมยังไงให้สีผมเราเนี่ยอยู่กับเราได้นานที่สุดนะคะมันอาจจะมีเฟดได้บ้างแหละเนาะเพราะลี่ก็แบบทำสีผมมา 5-6 เดือนแล้วคือมันก็นาน แต่ว่าวิธีนี้ลี่ว่ามัน work แล้วลี่ก็อยากมาแชร์ทุกคนฟังค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะลี่ก็จะหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวก่อนทำการสระผมค่ะ ก็คือลี่จะหมักแบบอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งไม่ได้หมักทุกครั้งก่อนสระผมนะคะ ทุกคนก็หมักเพื่อให้ผมเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ น้ำมันมะพร้าวที่ลี่ใช้จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบยี่ห้อที่อเมริกาลี่ซื้อที่ Aldi นะคะ แต่ว่าที่ไทยก็มีนะคะ ที่ไทยจะเป็นยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า iNature คือเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ดีมากๆ แล้วลี่ก็ใช้แบบใช้หมดไปหลายกระปุกแล้วนะ แต่พอมาอเมริกาก็คือมันหาซื้อไม่ได้ก็เลยซื้อเป็นยี่ห้ออื่นแทนเนาะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากรู้ว่าวิธีการหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์แต่แถวเนี้ยเดี๋ยวลี่จะทิ้งไว้ให้เพราะว่าในนั้นเนี่ยลี่จะบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลี่บอกคร่าวๆแล้วกันพอเราหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ประมาณแบบ 20-30 นาที หรือถ้าใครมีเวลาก็ทิ้งข้ามคืนไปเลยวันต่อมาค่อยสระก็ได้ค่ะทุกคน ซึ่งน้ำมันมะพร้าวนะคะทุกคนเขามีประสิทธิภาพในการช่วยให้เส้นผมเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดอาการผมร่วงของเส้นผมเรา แล้วก็ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของผมใหม่ด้วยนะ หลังจากหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวแบบได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ถึงเวลาต้องสระออกแล้วเนี่ยลี่ก็ต้องเลือกแชมพูที่มันเหมาะกับสภาพเส้นผมเราด้วยนะคะ ซึ่งแชมพูที่เหมาะกับสภาพผมทำสีก็จะเป็นแชมพูสำหรับผมทำสี ซึ่งตอนนี้ลี่ใช้อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ทุกคนจะเป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะ คือเขามีขายมากมายนะคะ ตัวแรกจะเป็นของแพนทีนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเขียนกำกับเลยว่าเป็นแชมพูสำหรับผมทำสีนะคะและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของยี่ห้อ Simmer Life นะคะ ที่อเมริกาทุกคนก็จะเป็นแชมพูสำหรับผมบลอนด์หรือว่าผมที่แบบมีประกายแบบ silver สีเงินเงินอะไรเงี้ย แล้วก็คือนอกจากแชมพูก็จะมีครีมนวดผมด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเนี่ยสูตรเดียวกันเลยสูตรสำหรับผมทำสีอันนี้ก็ยี่ห้อแพนทีนเหมือนกันเนาะ ซึ่งแชมพูสีม่วงหรือว่าแชมพูสำหรับผมทำสีพวกนี้เขาก็จะช่วยแบบว่า ลดอาการเฟดของสีผมเราค่ะ ให้สีผมเราที่ทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นการช่วยแบบฆ่าสีเหลือง เข้าใจไหมเวลาผมเราเวลากัดสีผมใหม่ๆ สีผมเราจะเป็นแบบสีเหลืองอ่อยเลยใช่ไหมทุกคน ก็คือแชมพูพวกนี้เนี่ยเขาจะช่วยไปฆ่าสีเหลืองพวกนั้นลงนะคะ ผมเราก็จะแบบมีสีที่แบบยังสวยยาวนานอยู่เนาะ ก็คือคนที่แบบกัดสีผม คนที่ทำผมสีบลอนด์สี ash สี smoke อะไรพวกนี้ก็ควรใช้นะคะ หลังจากสระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งลี่จะย้ำทุกครั้งเลยนะคะ เวลาเราเป่าผมเนี่ย เราต้องใช้ลมเย็นในการเป่าผมนะคะ จะเป็นลมจากไดร์เป่าผมก็ได้ แต่ว่าต้องปรับเป็นลมเย็นนะคะ หรือว่าลมจากพัดลมก็ได้ ก็คือมันจะดีต่อผมเรามากๆ ถ้าเกิดเราใช้ความร้อนเข้าไปมากๆ คือแน่นอนผมเรามันจะยิ่งแห้งนะคะ ยิ่งกรอบก็ยิ่งแบบเสียไปใหญ่ ก็คือมันก็จะไม่โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากสระผมเสร็จก็ควรเป่าผมด้วยลมเย็นนะคะ เป่าผมแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาบำรุงผมกันต่อเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งสิ่งที่ลี่ใช้ในการบำรุงผมเนี่ยมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลย ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเคราตินจากยี่ห้อชิตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งทำไมต้องเป็นเคราตินนะคะ เพราะว่าเคราตินเนี่ยเขาจะเป็นคอลลาเจนนะคะ ซึ่งประกอบอยู่ในเส้นผมของเราถึง 90% เลยนะ เคราตินก็เลยเป็นแบบสารอาหารที่สำคัญกับเส้นผมของเรานะคะทำให้เส้นผมเราเนี่ยมีความเรียบลื่นนะคะ มีความเป็นแบบว่ามันเงาสุขภาพดี เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราทำสีผมหรือใช้ความร้อนกับเส้นผมบ่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้เคราตินในเส้นผมเราเนี่ยถูกทำลายนะคะ ผมก็จะแบบว่าหยาบกระด้างชี้ฟูนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละเป็นสัญญาณเตือนว่าเส้นผมเราเนี่ยกำลังขาดเคราตินค่ะทุกคน ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น oil บำรุงผมนะคะ จากยี่ห้อ Suave ก็เป็นยี่ห้อที่มาจากอเมริกาแล้วทุกคน คือถ้าเกิดที่เมืองไทยหาซื้อไม่ได้ก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะทุกคน แต่ขอให้เป็น oil บำรุงผมที่มีส่วนผสมของ Moroccan Argan Oil นะคะ ซึ่งตัว Argan Oil เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผมที่ฮอตฮิตมากๆ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมันที่สกัดบริสุทธิ์จากเมล็ดอาร์แกนที่มีอยู่ในประเทศโมร็อกโกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น oil ที่ดีที่สุดในการบำรุงผมเลยนะคะ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้มีส่วนผสมของตัวนี้เนาะ ซึ่ง Argan Oil ตัวนี้นะคะทุกคนเขาจะเป็น oil ที่มีเนื้อบางเบาค่ะ ไม่ทำให้ผมลีบแบนนะคะ ช่วยให้ผมเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันเส้นผมที่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสียเนี่ยให้เปล่งประกายเงางามค่ะ นั่นก็คือทั้งหมดในการบำรุงผมของลี่หลังจากทำสีผมนะทุกคนก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สีผมเราเนี่ยก็ยังแบบสวยสดอยู่กับเราได้ไปอีกหลายเดือนนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผมเราเนี่ยเสียน้อยลงด้วยนะคะ เป็นการเติมวิตามินเติม oil เติมอะไรต่างๆให้เส้นผมเราชุ่มชื้นด้วยเนาะคือมันดีมากๆเลยนะคะ ง่ายสะดวกมากๆ แต่ลี่ขอเพิ่มเติมหน่อยนะคะสำหรับคนที่จะต้องแบบทำผมเพิ่มเติมหลังจากที่เป่าผมแห้งบำรุงนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยคือแบบเราไม่เสร็จไงเราต้องแบบทำให้ผมแบบตรงสวยหรือว่าดัดลอนนู่นนี่นั่น คือต้องใช้ความร้อนกับเส้นผมใช่ไหมคะลี่เคยพูดไปแล้วแหละคลิปที่ลี่ทำวิธีการดูแลรักษาผมนะก่อนหน้านี้เป็นคลิปแบบตอนลี่ยังผมดำอยู่นะคะ ก็คือ เราควรใช้สเปรย์กันความร้อนก่อนทำผมค่ะทุกคนนี่เลยตัวที่ลี่ใช้อยู่ตัวนี้คือดีมากๆนะคะ เป็นของยี่ห้อ Tresemme นะคะเขาชื่อว่า Heat Protection นะคะ คือตัวเนี้ยลี่จะฉีดแบบที่ผมเนี่ยทุกครั้งก่อนที่ลี่จะใช้ความร้อนนะคะย้ำว่าทุกครั้งนะคะ พอใช้ความร้อนกับผมเนี่ยก็ทำให้ผมเราเนี่ยถูกทำลายน้อยลงด้วย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการเลือกใช้อุปกรณ์ทำผมที่มีคุณภาพค่ะ คือลี่ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Remington เป็นตัวแบบเครื่องรีดผมแล้วเราก็สามารถใช้แบบในการทำลอนผมได้ด้วย เพราะว่าเขาจะมีแบบ curve ๆแบบเนี้ยทำให้เราแบบลอนผมได้นะคะ ผมแบบดูลอนสวยดีนะก็โอเคนะคะ ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงมากลี่ซื้อที่อยู่ที่อเมริกาก็ประมาณแบบ800 900ประมาณนี้คือไม่แพงมากนะคะ ซึ่งมันดียังไงอุปกรณ์ทำผมที่มีคุณภาพ ก็คืออุปกรณ์ทำผมที่มีคุณภาพเขาก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะคะ ที่ช่วยทำให้ผมเราเนี่ยเสียน้อยลง อย่างตัวนี้เขาก็จะมีประกอบด้วยแบบว่าเป็นแบบแผ่นเซรามิกนะคะ ช่วยกระจายความร้อนสู่เส้นผมได้อย่างรวดเร็ว คือทำให้ผมเราแบบว่าเวลาเรารีดไปเนี่ย ความร้อนก็จะถูกส่งผ่านสู่เส้นผมเราโดยตรงเลยนะทำให้แบบว่าผมเสียน้อยลงเนาะเราก็ยังมีพวกเป็นธาตุแบบโลหะไทเทเนียมอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีเป็นพลอยทัวมาลีนพวกนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผมเราเปล่งประกายเงางาม ก็คือของมีคุณภาพมันก็ทำให้เส้นผมเราเนี่ยเสียน้อยลงด้วยเนาะแต่ไม่จำเป็นต้องราคาแพงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวิธีการดูแลรักษาผมหลังทำสีจากรี่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองด้วยเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าสภาพผมของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวิธีที่ลี่บอกไปอาจจะไม่ work สำหรับบางคนแต่อาจจะ work สำหรับบางคน อันนี้ก็คือขึ้นอยู่แต่ลักษณะเส้นผมของทุกคนนะคะ คือมันแตกต่างกันเนาะก็เอาไปลองใช้กันได้รี่ว่ามันไม่เสียหายหรอกนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ